สวัสดี เอฟ ซี วันนี้ก็จะ มีไอเดียมานำเสนอ ตัวนี้เป็นเครื่องพัน เรียกเครื่องพันขดลวด ก็ ตัวนี้เป็นมอเตอร์จักร ที่เอามาไว้ช่วยในการผ่อนแรงในการพันไม่ต้องมานั่งปั่นให้ยาก และตัวนี้ สวิตช์ ปรับเร่งลด ตัวนี้ เป็นของตลาด ของที่ใช้กับไอ้ หลอดไฟ ผมก็จะมาต่อสายเลยต่อสายแต่ไอตัวมอเตอร์ตัวนี้ ตามจริงมันจะหมุนหมุนมาทาง ซ้าย แต่ตอนนี้ผมทำให้มันหมุนไปทางขวาก็คือการกลับกลับทางสายภายใน เดี๋ยวจะให้ดู ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กไฟประมาณนี้นะ นี่ ตอนนี้ผมจะปิดเบาลง แล้วผมก็จะเร่งเร่ง วี อาร์ ตอนนี้ มอเตอร์มันก็จะค่อยๆหมุน ตามที่เราเร่ง อยากให้มันหมุนเร็วก็อยู่ที่เราปรับ เป็นไง ประมาณนี้ ลองพาไปทำเล่นกันดู